เอาละฮะ สวัสดีฮะ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Ai Anime Game นะครับ หรือว่าแซมมี่นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำระดับ เกี่ยวกับระบบบอสนะครับ ต้นเกมนะครับ เวลาเซิร์ฟ GLOBAL เปิดนะครับกำลังที่ ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ อีกประมาณสักกี่วันเอ่ย อีกประมาณ 10 วันนะครับเซิร์ฟ GLOBAL ก็จะเปิดแล้วนะครับ วันที่ 29 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องระบบบอสนะครับ ว่าต้นเกมเนี่ย <coughs> เราควรตีบอสไหมหรือว่าเราไม่ควรตีบอสไหมนะครับบอสก็จะแบ่งกันทั้งหมดอยู่ 2 ประเภทนะครับ ผมเอาแบบว่าเป็นข้างนอกก่อนเนาะนะครับ เป็นข้างนอกก่อนนะครับ ก็จะมีเนี่ยเป็นบอส map ทั่วไปนะครับนี่บอส map ทั่วไปนะครับใครฆ่าได้ก็ได้ของนะครับ ใครลัดได้ก็ได้ของ แล้วก็จะมีแบ่งแยกย่อยอีกนะครับ เป็นบอส world นะครับ world boss นั่นเองเป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนเนี่ยมาตอนประมาณเที่ยงนะครับ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟ global เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 10 โมงนะครับ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟของญี่ปุ่นเนี่ยจะเที่ยงนะครับ เพราะว่าไวกว่าเราประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมกำลังตีบอสอยู่นี่ แล้วผมเป็นคนฆ่าบอสได้นะครับ ผมก็จะได้ของมาอย่างนี้นะครับ ผม แล้วทำไมเราต้องตีบอสไหมต้นเกมนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราต้องตีบอสไหมต้นเกมนะครับ ผมบอกคำเดียวเลยว่าตีครับ ทำไมเพื่อนๆถึงว่าต้องตีบอส <coughs> นะครับทำไมต้องตีบอส เพราะว่าต้นเกมเนี่ย นะครับ map แรกนี่สำคัญมากนะ บอส map แรกสำคัญมากนะครับทำไมมาถึงบอส map แรกถึงสำคัญนะครับ เพราะว่าอะไรของที่ drop จากบอสเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอสตัวนี้ที่ผมเพิ่งตีเสร็จนะครับ หรือว่าบอสเนี่ยที่กำลังจะเกิดเนี่ยมันตีง่ายนะครับ มันเป็นเวลหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าเวลาเปิดเซิร์ฟมาช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะแรงนะครับ มันอาจจะแรงแต่เพื่อนรวมตัวกันมาตีนะครับ เราจะได้ของที่ drop จากบอสนะครับ ซึ่งของบางอย่างที่ drop จากบอสนะครับ มันไม่มีนะครับ มันไม่มี drop จากมอนทั่วไปนะครับ มันต้อง drop จากบอสนะครับ แล้วของ drop จากบอสเนี่ยมันเยอะนะครับ มันเยอะมากนะครับ มันเยอะมากทำไมถึงบอกว่ามันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู บอสตัวหนึ่งอ่ะมัน drop ของเยอะมาก โอเค เป็นบอสตัวนี้แล้วกันที่ผมกำลังตีอยู่นี่นะครับ บอสคนเถื่อนเนี่ยนะครับ นี่ คลิกเข้าไป นี่นะครับ เป็นของที่ drop จากบอสเยอะมากนะครับ นี่ เยอะนะครับ แล้วก็จะมีก้อนทองก้อนเงินนี่ อันนี้สำคัญนะ ถ้าได้มาครับสำคัญนะครับ เนี่ย บางอย่างนะครับ บางอย่างมันไม่มีนะครับ ไม่มี drop ในมอน map นะครับ หรือว่า มันมีแต่ว่ามันจะอยู่ในมอนระดับสูงนะครับ อยู่มอนในระดับสูง หรือว่าใน dungeon ระดับสูงเท่านั้นนะครับ ที่มันสามารถ drop ได้ ช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาตีบอสนะครับ ไอ้บอสตัวนี้สำคัญนะทุกคนระวังไว้ดีนะ เวลาเพื่อนมาตีอ่ะ พกยามาเยอะๆนะครับเนี่ยบอสตัวนี้นะครับ ถ้าปักดาบเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ถ้าปักดาบเมื่อกี้มันเป็นการสร้างความเสียหายจริงนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่า skill โดนนะครับ มันจะเจ็บมากเลยนะ มันเข้าทีละ400กว่านะครับ โดยที่ว่าไม่สนพลังป้องกันและลด damage นะครับ มันเป็นการสร้างความเสียหายจริงนะครับ บอส drop เนี่ยนะครับ เราเอาไปยัดสมุดได้เยอะเลยนะ ของที่เรา drop เนี่ยนะครับ อย่างเช่นดาบนี้ที่ drop มาจากบอสเมื่อกี้นี้นะครับ นี่เราไปยัดสมุดได้นะนี่ บวก8นี่นะครับ หรือว่าเราเอาไปขายก็ได้นี่ในพวกแม่นยำ HP นะครับ นี่ต่างๆเลยนะครับ นี่แม่นยำนี่ มันจะไปลงส่วนใหญ่จะเป็นแม่นยำนะครับ เราแล้วเราก็ยังเอาไปขายได้นะครับ ขายได้แพงด้วยนะครับ โอเคเราก็ขายไปนี่ ขายไป20เพชร ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อนๆมีโอกาสได้ตีบอสนะครับมีโอกาสได้ตีบอสนี่มันจะมายัดสมุดได้อย่างนี้เลยนะครับมันจะเป็นแล้วมันจะมีเซตด้วยนะครับเป็นเซตของที่ว่า drop มาจากบอสนะครับใบตีบวกผมไม่พอนะครับเซต drop มาจากบอสด้วยนะครับใส่ตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับเข้ามาที่สมุดตรงนี้นะครับนี่ codex ของเราแล้วเข้ามาที่ช่องที่4นี่นะครับนี่ เซตนี้นะครับจะเป็นเซตที่ drop จากบอสเท่านั้นนะครับเป็นเซต EXP เช่านะครับเป็นค่า status เช่านะครับเราสามารถเอามาใส่ในนี้ได้นะครับเซต drop จากบอสนะครับนี่อย่างนี้เลยนะเอามาใส่ได้นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ drop จากบอสนะครับนี่ดูนะครับ บอสจากบอสตัวไหนครับนี่บอสนกนี่นะครับเซตจากบอสนะครับเซตจากบอสนี่ อันนี้ยังไปไม่ได้นะครับนี่เห็นไหม นี่แล้วก็ drop จากดันอย่างนี้นะครับเป็นเซตจากบอสเท่านั้นนะอันนี้ก็เป็นเซตจากบอสนะครับนี่ เซตจากบอส บอสนกเช่นกันนะครับเวลาเพื่อนๆมาตีอ่ะเพื่อนๆก็ต้องมาตีนะ เริ่มต้นอ่ะผมแนะนำว่าดัน CP ก่อนครับ เพื่อนๆดัน CP ให้สุดก่อน ดันเลเวลให้สุดก่อนนะครับพอดันสุดแล้วในวันนั้นนะครับวันที่เปิดเซิร์ฟ global วันแรกนะครับ เพื่อนๆดันเสร็จแล้วใช่ไหม ดัน CP ไม่ว่าจะดันเท่าไหร่ครับแล้วค่อยมาล่าบอส พอดันเสร็จแล้วมาล่าบอสบอสพวกเนี้ยมันจะเกิดทุกๆ10นาที5นาที15นาทีก็แล้วแต่นะครับแต่บอสแบบ2เนี่ยอันเนี้ยผมไม่แนะนำให้เพื่อนไปตีนะครับเพื่อเพื่อนตีไม่ไหวหรอกครับมันเก่งเกินนะอันนี้หลอดเลือดบอสมันเยอะมากครับ ไอ้บอสพวกเนี้ยมันเยอะมากแล้วว่า มันก็จะสุ่มเกิดด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามันจะแบบว่าอยากจะเกิดก็เกิดนะมันแบบว่าสุ่มเกิดนะครับเกี่ยวกับ ระบบบอสนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น map หลังๆเนี่ยนะครับ map หลังๆเนี่ย map ที่3 map ที่3 map ที่4เนี่ยส่วนมากนะครับส่วนมากมันจะเกิดเลยนะครับมันจะแบบว่ามันไม่ค่อยมีคนไปตีนะมันก็จะ spawn เกิดของมันเองนะครับ มีโอกาสเกิดได้เยอะนะครับส่วน map 2เนี่ย map 2นี่ spawn เกิดเฉพาะบางครั้งนะครับ เฉพาะบางครั้งนะครับมันอาจจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้แต่ map ที่1เนี่ยส่วนมากจะเกิดตลอดนะครับ map ที่1เนี่ยส่วนมากจะเกิดตลอดเพื่อนๆก็มาตีกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับไปตีบอสต่อนะครับ บอสตัวไหนเกิดบอสนกนะครับไปครับ เพื่อที่เราจะได้เอาของมายัดสมุดนะครับต้นเกมเนี่ยถ้าเพื่อนๆตีบอสนะครับจะยัดสมุดได้เยอะมากเลยนะครับยัดสมุดได้เยอะมากแล้วของเนี่ยมันตกแน่นอนครับ ของตกแน่นอนดีกว่าไปฟาร์ม monster นะครับทำไมผมถึงบอกว่าดีกว่าไปฟาร์ม monster เพื่อนๆไม่รู้หรอกครับว่า monster กองนึงอ่ะมันจะ drop อะไรมั่งเดี๋ยวผมคลิกเป็นกองนี้แล้วกันเนี่ย monster กองนึงเนี่ย drop 2เนี่ย drop ของนะ3อย่างเนี่ยแล้วฟาร์มไปเถอะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ drop หรือไม่ drop นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาตีบอสนะครับรวมตัวกิลกันมาตีบอสเนี่ยแน่นอนครับมันจะมี1คนนะครับที่ได้บอสไปอย่างเช่นเนี่ยมีคนตีอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวดูซิว่าผมจะ last บอสเขาได้ไหมมาดู ถ้าผม last บอสได้ผมก็ได้ของนะ ถึงแม้ว่าเขาจะตีอยู่เวลอะไรอ่ะเดี๋ยวดูซิ เวลอะไรอยู่ครับเป็นคนตีผมไม่รู้นะว่าเวลอะไรอยู่นะเดี๋ยวผมคลิกตัวเขาก่อน คลิกไม่ได้ครับติดบอสอ๋อเลเวล1,200นะ ดูสีนะเป็นขวานนะครับ มีโอกาสที่แบบว่าเราจะ last บอสได้หรือเปล่านะมาดูครับ อ้าว last บอสไม่ได้ครับถ้าเกิดว่า last บอสได้ผมก็จะเป็นคนได้ของนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ดีๆนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ในการแบบว่ามาฟาร์มมอนนะครับแล้วก็ ช่วงจุดแรกนะครับ เวลาเพื่อนๆเนี่ย มาถึงเมืองเลเวล1ใช่ไหมเข้าตนแล้วเนี่ยผมว่าวันแรกเนี่ยเพื่อนๆน่าจะดันเลเวลอยู่ที่ประมาณสัก30นะ ผมว่านะเลเวลเนี่ยดันสักประมาณสัก30นะครับเลเวลเนี่ยให้เพื่อนๆกดดูที่ map นะครับ กดดูที่ map เนี่ยกดดูที่ map อย่างนี้ใช่ไหมเลเวล30เนี่ยอาจจะยังไม่ไปเมือง2นะครับผมว่าอาจจะมีหลายคนยังไม่ไปเมือง2นอกจากเป็นพวกแบบสายเติมเยอะสุลต่านหรือว่าทางด้านของ พวกที่เปิดได้ตัวทองตัวม่วงนะครับหรือว่าตัวฟ้าเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆกลับมาดูตรงนี้นี่เวลาฟาร์มเนี่ยเพื่อนๆคลิกดูนะ มันจะมีสมุด skill drop อยู่นะครับ สมุด skill drop อยู่ในมอนนะครับให้เพื่อนๆไปฟาร์มตรงจุดที่มัน drop skill นะครับ drop skill อยู่แต่ละมอนเนี่ยมอนแต่ละตัวจะมีการ drop skill นะให้เพื่อนๆหาดูดีๆนะ ว่ามอนแต่ละตัวเนี่ยมัน drop skill อะไรบ้างนะครับให้เพื่อนๆกดดูเสร็จแล้วไปฟาร์มตรงนั้นครับ กดดูเสร็จแล้วไปฟาร์มตรงนั้นอ่ะ วันแรกพอวันแรกเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะอยู่ประมาณสัก30 35เนี่ยผมขอเดานะครับว่าเลเวลเพื่อนๆจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วเวลาปล่อย bot เราจะ bot ยังไงนะครับเราจะเลือก bot ตรงไหนเฮ้ยพี่ bot ตรงนู้นดีไหม bot ตรงนี้ดีไหมให้เพื่อนๆดูครับว่าเราต้องการอะไรมากที่สุดอย่างเช่นอ่ะผมต้องการอันเนี้ยยัดสมุด เอาไอ้ หอกโล่เนี่ยเอาไปยัดสมุดใช่ไหมผมก็ไปฟาร์มตรงหอกโล่ยัดสมุดหรือว่าถ้าเกิดว่าผมต้องการ skill นะครับผมต้องการ skill ผมก็ไป bot ไว้ตรงนี้ bot ไว้ตรงนี้แล้วขอบอกก่อนนะครับว่า เซิร์ฟ global เนี่ยช่วงแรกๆนะครับเปิดมาผมว่า skill พวก skill เขียวพวกเนี้ย skill pass เนี่ยนะครับ skill passive เนี่ยมันจะ drop ยากมากนะครับจะ drop ยากมากให้เพื่อนๆไปฟาร์มเลยนะครับเห็นว่าตรงไหนเนี่ยตรงไหนที่แบบว่า มันมี skill เนี่ย skill อาชีพของเราตกอยู่นะไปฟาร์มตรงนั้นเลยครับไปฟาร์มตรงนั้นเลยนะครับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ามีเรื่องราวดีๆอะไรมาบอกอีกนะครับผมก็จะบอกลืมบอกไปว่าตรงนี้มีกล่องนะ <laughs> นี่ตรงนี้มีกล่องนะเนี่ยตรงนี้มีกล่องนะอย่าลืมไปเก็บกล่องกันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะครับหรือว่าเจอปัญหาอะไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าผมรู้ผมก็จะตอบนะครับถ้าไม่รู้เดี๋ยวก็จะไปหาคำตอบมาให้วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย